ทนายเผยคดี จูน ฟ้องสาวคนสนิทหนุ่มกะลาคู่กรณีไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยหลังถูกฟ้อง สิบ ล้าน ศาลนัดพร้อมวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมเพื่อกำหนดแนวทางสืบพยานโจทก์จากกรณีจูนเพ็ญชุลีภรรยาของนักร้องดังหนุ่มกะลาฟ้องสาวคนสนิทของหนุ่มกะลาเรียกค่าทดแทน สิบ ล้านบาทก่อนเป็นข่าวดังและนักร้องหนุ่มกะลาออกมาประกาศจะเลิกยุ่งเกี่ยวกับหญิงสาวคนนี้ตามที่เคยเสนอข่าวไปแล้วนั้นสำหรับความคืบหน้าวันที่ สิบห้า สิงหาคม หกสิบหก ทนายพัฒน์ทนายความของจูนเพ็ญชุลีโพสต์ข้อความผ่านเพจทนายเมียหลวงโทร ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ด ถึง แปดสาม สามพันสิบสอง แจ้งว่าเนื่องจากพรุ่งนี้เป็นวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวัดนัดไกล่เกลี่ยคดีคุณจูนในกรณีฟ้องเรียกค่าทดแทนจำนวน สิบ ล้านบาทจากบุคคลที่สามแต่เนื่องจากทางบุคคลที่สามแจ้งว่าไม่ประสงค์ไกล่เกลี่ยดังนั้นนัดไกล่เกลี่ยที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลพบุรีในวันพรุ่งนี้จึงต้องยกเลิกไปสิทธิของจำเลยนัดต่อไปคือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาเป็นนัดพร้อมเพื่อชี้สองสถานกำหนดแนวทางนำสืบหรือสืบพยานโจทก์จึงประกาศให้ทุกคนทราบครับและแม่จูนฝากขอบคุณทุกกำลังใจผ่านผมมาฝากทุกท่านด้วยนะครับ เธอสบายดีและมีกำลังใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมเมียหลวงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแพงที่ไม่ต้องพยายาม